สวัสดีจ้า วันนี้มาเที่ยวสวนเชอร์รี่วะ โอ้ย สวย จะให้ดูจ้าว่ามันดกแค่ไหน
นี่มาเก็บเชอรี่แล้ว
นี่จ้า
นี่น้องอีกคนหนึ่ง
ดกมากๆ ดกมากๆเลยจ้ะ
นี่ดูสิ
โอ้โห
อู้ อู้อู้อู้
ต้องชิมก่อนนะจ๊ะว่าลูกไหน ลูกไหนมันอร่อย
นี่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 
ชิมก่อนจ้า
อืม สดๆจากต้นนะคะ
สดๆจากต้น ดกมากเลยจ้ะ อืม หวาน ใครจะชอบสีฉ่ำๆ หรือจะชอบสีแดงๆ ต้องชิมก่อนจ้า ต้นไหนอร่อย ชิมได้ กินได้ อิ่มแล้วค่อยเก็บก็ได้จ้า นี่เลยจ้ะ เป็นแถวเลย เขามีเก้าอี้ให้ ให้ยืนด้วยนะ มีเก้าอี้ให้เก็บด้วยจ้ะ
นะต้นนี้หวาน
ให้ไหม
ต้นนี้หวานเอาเลยอืม
ไหนชิมก่อนสิ
อืม
ชิมลูกหนึ่งเห็นลูกนี้ลูกใหญ่
เนี่ย ใหญ่หมดอ่ะ
โอ้ยลูกใหญ่ อืม
อืมหวานต้นนี้หวานเอาเลย
ดูกิ่งมันด้วยนะ ต้นไหน
อืมอืม
นี่จ้า นี่ผู้ร่วม
หวานหวานค่ะ
หวานหวานเลย
สนุกแล้วสนุกแล้ว
เก็บให้เพลินเลยจ้า
อือหือ
ต้องชิมอิ่มก่อนอะแล้วค่อยเก็บทีหลัง
โอ้
สะอ่อนหมากเชอรี่หลายจ้า
เออ
จะเป็นดกคักดกเนี่ยพี่น้อง มึงเนี่ย ดกเป็นผุ่มเป็นพวงมึงเนี่ยหลายคักจ้า กินอิ่มแล้วค่อยเก็บเนาะ
อืม เก็บไปกินไป
หลายคักจ้ะ เก็บไปกินไป อิ่มแล้วค่อยเก็บจ้า ลูกดำก็มี ลูกแดงก็มี
นี่ดกมาก
นี่อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง พวงหนึ่ง เยอะมาก